แกอยู่ไหนแกอยู่ในตึกกลางไหม
ผมวิ่งเข้าตรงกลางใช่ตึกกลางตึกกลาง
อ๋อพี่ อยู่กับแก
แกอยู่ไหนเนี่ย
นี่ด้านของอันนี้ พี่นะ นี่คุณมิวส่งมาเนี่ยไม่รู้อะไร ปืนแกก็บั๊กอะตอนเนี้ยพี่เห็นปืนแกบั๊กอะ
เออช่างมัน เอาเถอะออกโอแก๊สออกได้
นั่นแหละ
นี่ไง
มาเร็วๆลองก็ดังใช่
นี่ไง
ลองสดัง
อะไร เจออะไรเนี่ย
ไปออกก่อนออกก่อน ขายทำทุนก่อนเลยหรือว่าเอาไปใช้ดีวะ
มันจะหลุดเหรอหรือยังไงตอนเนี้ย
ไม่หลุดก็เล่นต่อ
หรือเขาหลุดเลทไม่ได้เห
ไม่รู้
ก็เล่นต่อ
รอ อ๋อเล่นต่อปกติ เอ้า แล้วมาทำทำไมเนี่ย
ขายแล้วกันกูไม่มีเงินใช้ฟืน
จะไปตามไอ้ตามไอ้ตายทุกคน
เป็นงานไปอีก
แล้วนี่เสียง scav ที่ไหนปะเนี่ย
เฮ้ยมันจะปาระเบิดระวัง
เฮ้ย
อ้าวชิบหายคนอื่นหายไปไหนหมด
รอนั่นแหละพี่พัดรอนั่นแหละ
ใครวิ่งใครวิ่ง
ผม
ไอ้หมอเหรอ โอเคหมอเดินตามมาเดินตามมามันตายยัง
ใช่เป็นพี่ไอพี่ไอ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
กำลังจะเข้าตึกนะครับ
ผมเข้าฝั่งซ้ายนะ
อือฮึ
วิห้องนี้มีอะไร
เก็บ
เดินดูเลยเดินดูเลย
เปิด
อุ้ย โอ้
มืดเกิน
อะไรมันจะหุ้ยจะให้อะไรขนาดนั้น
มูลชายคุยไหมล่ะ
ตื่นเต้นดีใจสรุปไม่มีอะไร
ก็มูลชายไง
โอ้ย
แพงนะเว้ยมูลชายอ่ะ
Power Max Power Max
ฮะ Power Max
Power Max ไอ้ Max ลูกซอง
ใครรู้ตรงนี้เนี่ย
ใครวิ่งมาหาผม
ใครรู้อยู่ห้องคอม
ไม่มีใครตอบดิอันนี้คนนี้ใครคนนี้ใคร
ไม่มีใครอะไรกูก็ยิงไส้แตกกูนี่ไงน่ะ
หมอ
ไม่ใคร
กูก็
เปล่า
อ้าว
ยิงไส้แตก
เอาก็ผมบอกอยู่ว่าทาง้ซ้าย
โอ
คุณหมออยู่ข้าง
พี่
จำ
ล่างใช่ไหม
ถามว่าใครอยู่ห้อง
ได้ไหม
ใช่ใช่อยู่ชั้นล่างอยู่
คอม
อ้าว
ชั้นล่าง
พี่ถามว่าใครอยู่ห้องคอม
โอเคโอเค
ก็ผมบอกว่าผมรู้อยู่ทางซ้ายแกก็บอกเออแล้วแกจะเออทำ
เรา อยู่ด้วยกัน
ไม่
ถ้วยอะไร
ไม่เออเลย
เอ้ายังอีกยังอีกยังอีก
จบจบจบสองตัวสองตัว จบละ
โอ้ยเอ้ยหลังหลัง
ยิงมันหมอ
ตายตายเพื่อน
ฝึกไว้ อยู่ไหนอยู่ไหน
อืมผม reload อยู่คุณหมอตายว่ะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ตายแล้ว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 
น่าจะ scav
โว้ย
มันมืดมองไม่เห็นอะไรเลย
คุณหมอตายผมกด reload อยู่
อ๋อกราฟิกมอดนะนะ
ไอ้มันติด UN ด้านนอก
แล้วโหลดแล้วมันใส่แล้วมันใช้ได้เลยเหรอ
หมายถึงอะไร
ไอ้กราฟิก mod ในแชท
ข้างหน้าอีกคันนึงไอ้ข้างหน้าอีกคันนึง
ไม่มันเป็น postfix
จะต้องเอาไปแปะวางในไหนปะหรือว่า
Setting กด setting แล้วปรับตามผมอะ setting ใน postfix เนี่ยจะแล้วแต่คนนะครับ โดยของผมเนี่ยผมจะพยายามทำให้สีมันสดขึ้นนิดๆหน่อยๆครับ จะไม่แตกต่างจากของเดิมมากเท่าไหร่ ยังไงก็ลองเอาตรงเนี้ยไปปรับใช้กันดูครับ เห็นมีคนขอหลายคนแล้ว
พี่เห็น scav นี่เห็น scav อยู่ตึกไอ้รถ
รถไหนวะ ใกล้ๆนี่เหรอ
ส้มรถส้มรถส้มเออมึงแปะก่อนมึงจะเพิ่งไปมึงแปะก่อนมึงแปะก่อนจะได้ไม่เสียเวลาอะไร
รถสตรอเบอรี่อะ แม่งปล่อยมุกผ่านด้วยนะ
อะไรอีกอะ ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวแตกเลยเมื่อกี้
ผมวิ่งขวานิวแก๊สนะครับ
เดี๋ยวเรามาไอ้นี่ regroup ที่นี่ก่อนก็ได้พี่
เอ
ได้ครับ
สถานีดับเพลิง
หรือว่าพี่จะตะเลิดไปเลยหรือยังไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร อะไรขึ้นไป
scav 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 ผมจะ scav ตรงเขาตรงเขา
ตรงไหน อ๋อ
หลายช่อง พี่แมนนำดิไม่อยากตายแล้วอ่ะ
พี่นำพี่ก็ไม่ตายแกก็จะตายอยู่ดี
เออว่ะถ้าคนมันจะตายใช่ไหม
อืม
มันอยากกันนั้นเลย ก็ตายก่อนเลยแก้เคล็ด
เออมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ลองดูพี่ เผื่อ work
อะไรนะ
ยิงเพื่อนตายไปไงแก้เคล็ด
อะไรนะ
ยิงเพื่อนตายก่อนแก้เคล็ดจะได้ไม่ตาย
จริงปะเนี่ยเฮ้ย
ข้างหน้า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  คิดว่า scav หรือคน
เรียบร้อยเรียบร้อย scav รถ UN อีกคันหนึ่ง ไอ้รถ UN ด้านหน้า
รับทราบ
ว่าแปะได้ไหม แกก็เชื่อพี่เนาะ ไปแกแปะยัง
แต่แล้ว
แปะแล้วออก
วิวแฟนอ่ะแพง
มันส่งนี่ช่วงเนี้ย
ถ้าทำบ้านมันหลายตังค์อ่ะ ถ้าขายอ่ะ
ใช่อยู่ดิ
โอ้
FMJ
quest เสร็จเลยวะ
ลูกเก้า
เว้นอะไร
farming ที่แกหา บัม โอ้โหคราวนี้เพียบเลย
ฟาร์มมิ่ง
เฮ้ยอันนี้ส่งบุหรี่นี่หว่า
อันนี้ต่อไปก็เป็นบุหรี่แล้วใช่ไหม
เอ้ยบุหรี่ผมครบว่ะเฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ส่งที่บุหรี่ครบ ปกติแม่งนู่น ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
ไม่น่าละเงียบเชียว
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
เออมีคนปัดหน้า
ปาดเค้กปาดหน้าเค้ก
ใช่แม่ง
อะไรนะ
โอ้ย
ไปโกดังไอ้กระจกเด้อ
โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บค้างค้าง
ปาดหน้าเค้กปาดใครวะ
คนปาดหน้า
พี่เหรอ
รอบแล้ว สองรอบแล้ว กัดฟันแล้ว
กัดฟันแล้วผมเห็นแล้วเมื่อกี้มีชะลอด้วยปาดเลย
stamina มันหมด
ตึกกระจกหนึ่ง
คุณแมนเข้าตึกกระจกผมกำลังจะเข้าเดสแคปครับ
บอหลัง ติดรถไฟ
ผมเข้าโกดังสองชั้นนะโกดังสองชั้นนะ
นี่นะ
พี่แมนทีปักว่ะ
เอามาเอามา
ไม่ให้
ยิงไส้แตก
มา
ไหน
นี่นะ
โอ้ยเดี๋ยวก็ยิงไส้แตก เดี๋ยวโยนด้วยหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยเดี๋ยวเห็นหม้อก๋วยเตี๋ยวป่ะเนี่ยเข้าตึกตบนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนทำไมเหมือนอยู่ในตึกวะตึกมืดวะ
ชัวร์ไหม
กินแล้วแพทนี้
จะได้กินยา
เขาไม่กินยากันแล้ว
ก็เสียงมันอยู่นี่ไงเลยไม่รู้อ่ะไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอาทำไมอ่ะพี่ ทำไมแผ่นนี้ไม่กินยา
ตามันเบลออ่ะ ผมมองไม่ชัด
ผมชอบอันนี้มากกว่าอันเดิมอะ
แก่แล้วคุณไนท์ ฝั่งนี้
มาทางโอแก๊ส
ไอ้ที่แฮนดิว
วาง
เกาะสีเต็ม
มีคนเข้าไปแล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ๆนี่ไงตรงพี่เนี่ยหมอ
อะไรเลย
พยาบาล สีฟ้า
สั่งทำอะไรก็ได้
รถตู้
อัน
ตอนนี้
ไหน
นี้ใครนี่
อ๋อ
ผม
ไอออกซ้ายออกซ้าย ขวาขวาขวาพูดผิดพูดผิดมานี่มานี่
โอ้ย ชื่อก็สับสนซ้ายขวาสับสนอีก
ไม่ใช่มันยิงกับตึกบอสแล้วเหรอ
อย่าตามืดหมดตอนเนี้ย ไอ้ท็อปมาบังเฮาเอ้ยคนกระโดดเข้าไปในนั้น
อุ้ย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวก
เดี๋ยว
ยิงผมอ่ะ
กัน
หยุด
เอ้า
โทษ
ไอ้เชี่ยยิงตายคู่เลยอะไรอ่ะ
ฮะ
พูดด้วยกันเหรอ
พวกเดียวกัน
เอ้า
เอ้า
แล้วยิงกันดิ
ไอ้
ใครยิงผมอ่ะใครยิงผมก่อนอ่ะ
ผมเอง
เดี๋ยว
ไม่แล้วเมื่อกี้ผมลั่นไปนัดหนึ่ง
ก้าวไหนยิงผม
มีคนยิงผมก่อนอ่ะ
พี่แมนยิงผ่านผมไปแล้วก็
เออ
แล้วก็วิ่งมาประสานวิ่งมาแซนอยู่ตรงกลางแซนด์วิชเราคุณแมน
ยิงสวนโดนผม
ไอ้เชี่ยเอ้ย
คือ
ก็คุณแมนไปกับผมผมวิ่งตามคุณแมนไปใช่ไหมพอคุณแมนออกขวาผมออกซ้าย เสร็จปุ๊บผมก็วิ่งไปหยุด
ไอ้เหี้ย
คุณแมนโผล่รูมาคุณแมนยิงผมผมหันกลับไปยิงคุณแมน
ไม่ใช่ไอ้ยิงครับไอ้ยิงไอ้ยิง
อ่า
ผม
เดี๋ยว
แล้วก็ใครไม่รู้
แค่ยิงเสริม
ใครไม่รู้วิ่งผ่ากลาง
ผมยิงเสริม
ไม่ผมหยุดแล้วพอผมลั่นปุ๊บผมนึกได้พอดีเอ้าไอ้เหี้ยพี่ไนท์ดีกว่าผมก็เลยหยุด
มาเสียบ แล้วใคร
แล้ว
ไม่รู้มาแซนด์วิชอยู่ตรงกลาง
ทำไมผมโดน
ชั้นสอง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 
โอเคได้แล้ว
ชั้นสอง ชั้นสอง
แซนด์วิชตรงกลาง
แล้วทำไมผมโดนนะ
ดัมเพื่อนก่อน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ผมหยุดแล้วผมไหวพริบดี
โดนแมนใหญ่ยิง โดนแมนใหญ่
ไอ้เหี้ยไอ้ละเปิดไอ้เหี้ยตกใจเลยยิงสวนไปนัดหนึ่ง
ชั้นสองนะมันอยู่ชั้นสองนะ
เออ
พี่แมนตอนไหนส่องดิ
เกือบโดนหัว ตายจบ
โอเค
มีนำหน้า
นัดเดียวเอาไปแดกดำศพเพื่อน
ที่งงคือแล้วพี่พัดตายได้ยังไง
วิ่งเข้ามาตรงกลางคุณพัดอะวิ่งเข้ามาตรงกลางระหว่างผมกับใครไม่รู้ที่ยิงผมอยู่
เดี๋ยวพี่เอาของคุณมิ้วไปดำให้
แล้ว
เอาผมดำพี่ไหนอยู่พี่แมน
แล้วจังหวะที่ผมยิง
เออก็นี่ก็ดำ
แล้ว
คุณไนท์คุณไนท์
ด้วยกันไง
ผมแม่งลั่นไป
ไอ
อย่าไปพัน
นัดเดียวเองไอ้เหี้ย
ไอครับ
คุย
ท้ายสองศพ
ไอครับผมไม่ผิดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอมันยิงอ่ะ
ผมอะมีสติผมหยุดแล้วผมมีสติผมหยุดแล้ว
ผมก็เลยช่วยเพื่อน อืมอย่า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 
ไม่ใช่ความผิดผมหยุดแล้ว
อย่า
ข้างหน้าก่อนไงพอ
มันเป็นจังหวะตกใจพี่
ไอพี่ แมนไปไหน
ผมรู้แล้วว่าเป็นแกแต่มันเบรกไม่ทันผมแม่งลั่นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเชี่ยเขาจืดจังหวะนั้นนะพี่แมนบอก
อย่าเลย
เพื่อนกันทั้งนั้น
เฮ้ยคนเข้าใจไหมเฮ้ย
ใช่มันจังหวะเดียวกันที่บอกว่า
เฮ้ย ท็อปอยู่ไหน
โอ้ย
เฮ้ยคน
ไม่รู้
อ้าวชิบหายแล้ว
ยังมีฮัลโหลยังมี
ผมยังไม่ได้ดั้มศพพี่พัดเลยนะเอาเหี้ยแล้ว
แกกำลังขึ้นเหรอเมื่อกี้มันยิงเหรอ
ดำไปด้วย
ใช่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 พี่แมนอยู่ชั้นสองใช่ไหม
ไม่มีวิ่ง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 เออมีคนวิ่งเหมือนหญ้ารูดหญ้าใครเดินกันวะเดินเข้ามา
ใค รเข้าไปใครเพิ่งเข้าไปยิงเลยตัวเข้าไปยิงเลยตัว
ไป
ไอ้ยะ
เข้าไป
ว่า
ผมอยู่หลังสุด
ผมอยู่ข้างนอกนะอย่าออกมานะ
อย่าเพิ่งขึ้นชั้นสองนะอย่าเพิ่งขึ้นชั้นสองนะ
อยู่ข้างชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
โอเคโอเค
ผมอยู่ข้างนอกนะผมอยู่ข้างนอก
ไอ้อยู่ไหน
กูจะยิงยังไงวะ
ข้างในยิงเลยชั้นหนึ่งอ่ะข้างในชั้นหนึ่งยิงเลย
ตายตายตายมันตาย
เออ
เกาะสี่มันยังไม่มีขายเหรอ
ทะเลบ้าอีกอันหนึ่ง
เอ้ยมา
ทะเลบ้าอีกอันหนึ่ง
พี่แมนอยู่ไหน
ไม่มัน
ชั้นบนให้ถึงก่อนมาเร็ว
ตายห่าหมดแล้วจะมาถึงก่อนถึงหลังอะไรอ่ะ
ๆอ้าวเหรอ
พี่แมนอยู่ไหน
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนตามมาเลย
ผมนะ
เออพี่อยู่ชั้นล่างอุ้ยปืนดี
กระเป๋าใหญ่อยู่ชั้นสองนะไอ้
โอเค เฮ้ยของเต็มเลยอะเนี่ย
ก็ใช่ไง ของอย่างฮอต
ตัวไหนตัวไหน
นู่นนู่นนู่นสุดสุดนู่นนู่นสุดทางเดินเลย
ฮะ กูหยุดไม่ได้ไอ้เพราะว่ากูต้องเอาเกาะใส่ก่อน ไป
ไปเปิด quest เลย
ไปไป ถอย ไปไอ้นานแล้วว่ะไปไปไปเดี๋ยวว่ะ ไปเร็ว เดี๋ยวไปเปิดบังกีไอ้ท็อปก่อนแป๊บนึงกูว่าตายหากันในแมตช์หมดแล้วแหละมีแต่พวกเรานี่แหละ
ข้ามไปไหน
ตายห่ากัน
พวกเราเนี่ยตายห่ากันหมด
ไอ้เหี้ยยิงกันเองตัดกำลังไปอีกสอง ไอ้เหี้ยเอ้ย
มัน
มันไม่
มัน
มีอะไรเลย
มันเขี้ยว
ความผิดไอ้อ่ะโทษไอ้แหละ
มันเพื่อนกันหมดเลย
เดี๋ยวเขาผิดผมยังไงผมว่า
โอ้
ผิดแล้วผมรู้จักถอยผมว่า
ลั่นใส่เพื่อนความผิดแก
นัดเดียวที่เหลือซัดกันเองหมดเลย
เฮ้ย
ในระหว่าง raid เราได้สูญเสียเพื่อนไปเป็นจำนวน 2 คนครับอย่างไร้เหตุผล แต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งครับตัวหารในการฟาร์มของเราเนี่ยลดลงไปด้วยทำให้ของที่เราเก็บมาเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษครับอิ่มๆแน่นๆ ของเต็ม rig เต็มกระเป๋าของสมาชิกที่ยังเหลือรอดอยู่ พร้อมกับแบกของ quest มาด้วยหลาย quest เลย นั่นจะทำให้เลเวลของตัวละครของเรา 3 คนนั้นพุ่งสูงอย่างหยุดไม่อยู่ครับ
ฮะ
โอ๊ย
หมอโดนผมเพราะผมหันไป
ไอสัตว์
อ้าว
โอ๊ย โอ๊ย
อู้
scav แอบ
เลยว่า
จบกัน
เฮ้ย
เย้
โอ้โหอะไรวะ
ยทะเลมาก ไอ้
โดน scav แอบมุมยิง
ไอ้เหี้ย
โอ้ ท็อป
ปืนนี้ข้าขอนะ
ไอ้เย้ ย
โอ้
สุดท้ายเหลือรอดกันอยู่สองคน
อะไรวะ
โอ้
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ดวงคนมันจะไม่ได้ต้องเลย
ไอ้มึงจะรวดเร็วอะไรไอ้
เหลือรอดกันอยู่สองคน
มอเตอร์วะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าหัวเลยอ่ะ
เอาไงดีวะ กูรูดไปนะไอ้เหี้ยก็น่าสงสารเลยก็น่าสงสารไอ้ท็อปเลยอะไอ้เหี้ยเซเลว่าสองอันเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
หัวแบะเลย
ผมไม่เห็นภาพเลยเดินอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วพี่อะอยู่กลางพี่อะคนแรกด้วยนะไอ้ท็อปเดินมาแป๊ะตายเหี้ยนัดเดียว
แปลด
ไอ้เหี้ยไอ้รีบเดินมาเร็วๆ
แป๊บนึงพี่
อ้าว ไอ้เหี้ย quest ก็ไม่ได้เสร็จ ที่
ไม่เสร็จสิของตก โอ
โอ้โห้
ไอ้เร็วๆเหี้ย scav ยิ่งดุอาหารเร็วๆแพงอยู่นะของแรกอะ
ไป
ไอ้เหี้ยเอ
เหี้ยขาย่อ้
ยเซเลว่าสองอัน
นดิเหี้ย
โอ้โหแม่งโคตรน่าเศร้าเลยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยใครยิงกูใครยิงกู
scav เร็ว
พี่เบน
ๆมองให้อยู่
โดนแน่โดนแน่
ไอ้ เอ้ย
โอ้น่าสงสารชิบหายเลยเย้ย
ไปชงไฟแช็กกู
CPU fan อะแพง
มันส่งนี่ช่วงเนี้ย
ถ้าทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแพงมันแพงอ่ะมันหลายตังค์อ่ะ
ใช่ไหม
ถ้าขายอ่ะ
เท่าไหร่อยู่ดิ
MS2 โอ้
FMJ
quest เสร็จเลยว่ะ
9เป็นไร
farming ที่แกหา บัม ปุ้น ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
ไม่น่าละเงียบเชีย
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า
ใช่พี่
โอเค
โดดเด่นเห็นแต่ไกล
ถ้าตายขอได้ไหม
ไอ้นำหน้าพี่ นำหน้าพี่
ขออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวผมจี
ขอกระเป๋า
scav แป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งใครน่ะ อ้าวพี่แม่ก็ ตัดหน้าอีก
scav อยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ล้างท้ายให้น้อง
มัน scav เหรอ
คนปะน่ะ
ยิง
คนดิ
เฮ้ยคน
ตรงไหนครับ
เข้าไปแล้วเข้าไป
อยู่ในหญ้ามันอยู่ในหญ้า
อยู่ไหน
ไอ้ย่า
อยู่ไหนย่าเข้าไปช่องปาปอ
ตาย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 
ตาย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 
หยุดตายแล้ว
โอเคโอเค
มันอะ
ไอมี
ยิงโคตรมันเลย
quest นะน้อง
ใครได้
แมนโมดิฟาย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้เหี้ย ผมได้
กระโดด
อัด
แม่งปิง
เป็นลิงเลยแต่เด้
หน้าปืนกันกระจุย
แม่งปิง
กูอัดคลิปก่อน
เออไอ้เหี้ย
มัน
โดดเป็นลิงเลย
ทีแรกก็จะยิงแล้วพี่แมนมาตัดปืน
ไอ้เหี้ย
ระวังนะระวังนะระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วยรถไฟมองเห็น
พี่ท็อป เกาะเก็บไปเล่นไป
เอ้ยใครอยู่ข้างในลาปะปอ
ไม่มี
มีชิดเลย
ไม่มีคนเข้า
คนหรือ scav
ตู้คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ฝั่งไหนไอ้ท็อป
เนตเนี่ย
เน็ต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 
ตาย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 
อ๋อตายแล้ว
เย็ด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคผม
มีอีกปะวะ
มีไม่ใช่ scav
มี เสียงอีกมีเสียงอีกผม
พี่ผมเข้ามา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 แล้วนะผมเข้ามาแล้วนะ
หย่อนเน็ตไปผมหย่อนเน็ตไป อย่าเพิ่ง
เข้าทางไหน แมนเข้าทางอันนี้ปะ
ไป
แทงนอนเหรอ
ผมเข้ามาแล้วพี่ใช่แทงด้านข้างเฮ้ยมันยังอยู่นี่
ใครอยู่หน้าผมพี่วิกใช่ไหม
เออใช่ใช่
ใครไม่มีใครไม่ใครนอนใครนอน
ก็อะไร
ยิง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 
ยิงใครนอนยิงเลย
ไม่มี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 
ยิงยิง
ไปพี่ไป
อยู่ฝั่งนี้กันหมดแล้ว
กำลังเข้ามาพี่แ
อยู่ฝั่งหน้าร้านหมดแล้ว
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
มนซ้อนมาซ้อน
เออคอนเทนเนอร์แดงคอนเทนเนอร์แดงคอนเทนเนอร์แดง
นี่แดงใช่พี่
ตาย
โอ้โหอะไรวะกูยิงมันตั้งเยอะอะ
สวยสวยสวยน้อง แมนแมนแมนอยู่ไหนพอตำแหน่งอีกทีนึง
ผมเข้ามาแล้วพี่จนถึงมันแล้วจนถึง
โอเค
มา
มันแล้วพี่จนถึงมันแล้ว
โอเคพี่เห็นแมนละพี่เห็นแมนละ
ตรงมันมาตรงมันมาตรงมันมาตรงมัน
เคลียร์ก่อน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 
โอเค
ผม
เดี๋ยวพี่เคลียร์ไอ้ตึกข้างบนนี้ก่อน
เอาใส่ของ
ระวังตัว
ไอ้แม่งเอ้ยทำไมผมไม่ได้วะ
อะไรวะ พี่วิก
ฮะ
พี่วิกได้
พี่บิ๊กได้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไร
ในซอกในซอก
ไอในซอกในซอก
ไหน เดี๋ยว
จบไหม
ยังไม่จบ
ที่มันออกมาเหรอ
ในซอกคอนเทนเนอร์อะในซอกแคบๆอะ
ตาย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 
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมก็ตาย
ผมมี quest อ่ะผมตื่นเต้นหน่อยนึงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่กล้าไอ้สัตว์
โอ้โหท็อปมี quest ไหมเนี่ย
ไม่มี
โอ้ไอ้เหี้ย
quest ที่ผมกำลังจะทำนะครับมันจะเป็น quest ห้ามใส่เกราะแล้วยิง scav ครับจำนวน5ตัวซึ่งเป็น quest ของลุงเจเกอร์ quest นี้ค่อนข้างอันตรายครับเพราะว่าเราไม่สามารถใส่เสื้อเกราะได้ scav อัดนัด2นัดนี่อาจจะตายเลยครับ
ออกแล้วออกแล้วได้มอเตอร์มาแล้ว ลั่นเลยนี่หว่า
ไอ้บ้านโกงอะเหรอไอ้
เออ ไม่ใช่บ้านกงสิ แต่ผมตามไป
นายก็เดินเดินขึ้นเนินไปใช่ไหม
ใช่ผมข้ามฝั่งมาครับผมข้ามฝั่งมาบ้านลวดอ่ะ
โอเค ผมตามตูดมานะ
เฮ้ย โอ้ยกูแตกกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โดน scav ยิงเหรอ
เออมันเยอะเยอะแล้วเสือกไปวิ่งจี้ด้วย
ลงมาลงมาเลยตรง checkpoint มาขั้นลวด
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยผมโดนคนยิง
ครับข้างหน้า
โอ้ โอ้ โอ้พี่ท็อปหลบหลบหลบเดี๋ยวเล่นเอง
เอาไง
เดี๋ยวเล่นเอง
เร็ว
รอบนี้ไม่ประมาทละ
แคปเดินมาหลัง ใช่
โอ้กูแตกอีกแล้วไอ้ โอ้ โอ้โห สะใจซะด้วย แล้วมองไม่เห็นด้วยมืด อุ้ย เฮ้ย
ใจพี่
เฮ้ย scav ไอ้
หอมหยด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 
ยิงไปยิงไปยิง
โอ
ยิง้ดิ
ย
ยิงสิน้องเออนั่นแหละเออตายไหมตายไหม ตายไหม
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้โหกูจะแย่งใครเขาทันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เกาะอะไรเนี่ย
โอ้โห กอดธรรมดากอดสาม
ขอแน่นๆนะน้องนะ
อุ้ยแลกแบต
ไอ้เหี้ย
ตะลี่
โอ้โห เปิดมาดิเปิดมาดิ เปิดมาดิ
อะไรวะแม่ง
เกาะสี่
เอาดิ
เกาะ
ไม่มีจังหวะ
เอาดิ
สี่ใครอ่ะ
เอาดิ ฮึบฮึบฮึบ
ขอแน่นๆหน่อยน้องขอแน่นๆหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยกระสุน PS18 เฮ้ย
เฮ้ยคนยิงมีคนตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมต้องกู
ก็ไป
ไอ้สัตว์คนเยอะแยะไอ้เหี้ยล่อหัวกูทั้งนั้น